นี่มันคือมิติใหม่กับการอัดเพลงนะครับผม ผมจะให้ดูโจธวัชชัย อันไหน
เสียงแหบเสียงแหบ
เสียง
เอาไหมเอาไหม
น้ำวะ
เช้า
เอาน้ำไม่พอลงนะ เพราะว่าน้ำไม่น้ำเนี่ย สวัสดีครับ บ่ได้เว้าเล่นนะครับอัดเพลงในรถอีหลี
มันพาเฮ็ดไปครับ ผมมาอัดเพลงอยู่ในรถ
รอฟังนะครับผมว่าเสียงมันจะออกมาแบบไหนนะครับผม อัดเพลง อัดได้ทุกที่นะครับผม
เราเป็นศิลปินเรา ทำทุกที่ให้เป็นที่ทำงานของเราครับผม
นี่ เอา หนึ่งสองไป นะครับผม กำลังอัดแล้วอัดเพลงในรถครับผม ผู้ใดบ่เคยเห็นกันนี่เด้อ
มาเบิ่งเลยมาเบิ่งหลายๆเด้อผมบ่เคยเห็น
อาจจะมีคนเคยเฮ็ดอยู่นะครับผมแต่ว่า ไอ้ ผมกับหัวก็เฮ็ด <laughs> เที่ยวในสุดหล่ออยู่แถวบ้านครับผม นี่ก็อยู่แถวบ้านเลยพูดเด็กน้อยเล่นน้ำพากันเล่นน้ำ
บ่หนาวบ่
จังหวะ ผมมากผมเคยทางน้ำดาง
แหม
เด็กน้อยได้
บ่ได้ว่ามีเจ้านะว่า
จะที่เฮ็ดไป นี่แหละครับผม เพลงกองของขวัญของโจธวัชชัยนะครับผม รอฟังนะครับผมว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ